รถจักรยานไฟฟ้าที่เจอปัญหาฟิวส์ขาดนะครับ เปลี่ยนฟิวส์ใหม่แล้วฟิวส์ก็ยังขาดเหมือนเดิม ลองมาเช็คกล่องควบคุมมอเตอร์ของรถไฟฟ้าดูนะครับ ไฟอาจจะลัดวงจรลงกาวนะครับ โดยการใช้มัลติมิเตอร์ ตั้งค่าวัดโอห์มหรือว่า วัดความต้านทานนะครับผม ใช้สายดำของมิเตอร์ต่อกับขั้วลบของกล่องนะ แล้วก็อีกสายสายบวกเนี่ยไล่เช็คสายมอเตอร์ 3 เส้นนี้นะครับ ถ้าตัวเลขขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีการลัดวงจรลงกาวนะครับ วัดจะต้องไม่มีตัวเลขขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวเลขขึ้นแสดงว่า MOSFET ตัวนี้มันทะลุนะครับ ทะลุลงกาวเรียบร้อยแล้วไฟก็จะลงกาวทำให้ฟิวส์ขาดได้นะครับเนี่ยยิ่งเสียงดังตีดแบบนี้ ไฟทะลุลงกาวเรียบร้อยนะครับ ใส่ฟิวส์ใหม่เข้าไปยังไงก็ขาดนะครับผม